การหาไฟล์ในคอมไม่เจอ จะไม่ใช่ปัญหาสำหรับคุณอีกต่อไป เมื่อคุณได้พบกับโปรแกรมตัวนี้ ชื่ออะไร ไปดูกัน ครับ อย่างที่ผมบอกไปนะครับว่าการค้นหาไฟล์ในคอมไม่เจอนี่จะไม่ใช่ปัญหาสำหรับคุณอีกต่อไป เมื่อคุณได้มาเจอกับ tool อันแสนวิเศษสุด นั่นก็คือเป็น Everything หนึ่งจุดสามจุดสี่ หลายคนอาจจะสงสัยมันจะจุดทำไมนักหนาสำหรับไฟล์ที่มีชื่อว่า Everything Search หรือว่า Everything Search Engine หลายๆคนก็แล้วแต่จะเรียกบางคนก็จะอาจเรียกอาจจะเรียกว่า Everything เฉยๆ มันคือโปรแกรมที่เอาไว้ใช้ค้นหาไฟล์ในคอมสำหรับตัวนี้นะครับก็จะมี เดี๋ยวนะ ผมขอดูนิดนึง จริงๆผมว่ามันมันมีทุกอันแหละทั้งสอง สามสิบ หกสิบสี่ แล้วก็สามสิบสองเนี่ยครับ ก็คือเนี่ยครับ จะมีทั้ง หกสิบสี่ บิต แล้วก็ สามสิบสอง บิตให้คุณเลือกดาวน์โหลดนะ ก็ส่วนภาษาเหรอ ก็เลือกใช้ภาษาอังกฤษไปเถอะก็จะได้เก่งๆ ถ้าลองมาหาภาษาไทยอยู่มันอาจจะวุ่นวายแล้วก็วุ่น วุ่นสำหรับคุณก็ได้ เพราะฉะนั้นก็คือคุณสามารถที่จะดาวน์โหลดครับนี่สมมุติว่าใครใช้เป็น สามสิบ หกสิบสี่ บิตนะครับ ก็โหลดจากตรงนี้ได้เลย ส่วนใครที่ใช้ สามสิบสอง บิตนะครับ ก็สามารถที่จะดาวน์โหลดจากข้างล่างได้ตรง All Everything Download เนี่ยครับ ก็สำหรับผมนะครับ ผมกดดาวน์โหลดตัวนี้มาแล้ว ก็จะเป็น Installer นะครับ ผมไม่ใช้เป็น Portable จริงๆ ถ้าเราคุณจะนำไปใช้ที่อื่นโหลดเป็น Portable ติด ยู เอส บี หรือว่าติด Cloud Drive ไว้ก็ได้ เพราะว่าถ้าลองไปที่ไหนก็โหลดลงมาแล้วก็ใช้เลย หรือไม่ก็คือเข้าเว็บนี่ครับ แล้วก็โหลดมาเลยก็ได้ ชื่อเว็บผมทิ้งไว้ข้างล่าง โอเค มาดูวิธีการติดตั้ง แบ่งเป็นสอง part เหมือนเดิมนะครับ ก็คือจะมีติดตั้งแล้วก็ใช้งาน วิธีการติดตั้งก็ไม่ยากอะไรเลย อันนี้เป็นการเป็น security warning นะครับ ก็คือเป็นการแจ้งเตือนธรรมดา ว่าคุณจะ run จริงๆใช่ไหมก็ตอบ run ไป อันนี้ก็คือเป็นภาษานะครับ มีภาษาไทยให้คุณไหม นี่ไง มันก็มีภาษาไทยให้คุณอยู่ดี เพราะฉะนั้นคุณก็ใช้เป็นภาษาอังกฤษ ยู เอส ไป อ้าว ผมกดให้มันหายไปทำไม เนี่ยครับ ก็กดภาษาอังกฤษ ยู เอส ก็กด I agree ถ้าเราไม่เข้าใจมันจะไปไหนไม่ได้ อ๋อ มันก็มาติดตั้งให้ผมใน สามสิบสอง บิตเหมือนเดิมเพื่ออะไรอ่ะ เมื่อกี้ผมโหลด หกสิบสี่ บิตมานะ ถ้าลองไม่เชื่อนะ เชื่อไหมอะไม่มีคนเชื่อผม นี่ไง อ๋อ ผมโหลด เอ็กซ์ แปดหก มา ทำไมผมได้ เอ็กซ์ แปดหก มาล่ะ อันนี้มันบอกว่า หกสิบสี่ บิตนะ เดี๋ยวผมขอโหลดใหม่แล้วกัน อ้าว มันก็ได้เป็น เอ็กซ์ แปดหก เพราะฉะนั้นก็คือคุณก็โหลด เอ็กซ์ แปดหก ครับมาดีแล้ว เดี๋ยวนะ ผมลองตัวนี้ดิ อ๋อ ตัวนี้จะเป็น ก็เป็น เอ็กซ์ แปดสิบหก เหมือนกัน สรุปว่าไอ้ไอ้หกสิบสี่บิตหรือสามสิบสองบิตนี้ไม่ต่างกันเลยครับ เพราะฉะนั้นคุณโหลดตัวไหนก็ได้ จิ้มจิ้มไปเถอะ ผมก็ว่าแล้วผมโหลดสามสิบสองบิตมาที่ไหนล่ะ โอเค นี่ครับมันจะชี้ไปที่นี่ครับ ก็คือเป็น Drive C Program Files วงเล็บ เอ็กซ์ แปดหก slash backslash ครับ everything ก็เอาไว้ที่นี่แหละ ไม่ต้องสนใจก็กด next ไป อ่า อันนี้ก็คือมันจะบอกว่าอยู่ที่ไหนอะไรอย่างเงี้ย ก็ไม่ต้องอะไรครับ ก็ใช้เป็นค่า default นี่แหละ โอเค ผมกด next อันนี้ผมก็เลือกแค่ start แล้วก็ start menu shortcut โอเค โอเค ไม่มีอะไร แถมมาแน่นอน กด installer โอเค นี่มันก็จะถามอีกรอบหนึ่งนะครับ อันนี้เป็น เป็น security ของ Windows ก็จะถามมาอีกครั้งหนึ่งว่า เออ คุณจะติดตั้งไหม ติดตั้งมันจริงๆเหรอ ยอมให้มันติดตั้งจริงเหรอ ประมาณนี้ ก็ตอบ yes ไป เพราะว่ามันไม่รู้จัก เนี่ยครับ เสร็จแล้วก็กด finish ครับผม นี่ครับ ก็จะได้หน้าตาตัวนี้มา ตัวนี้คืออะไร ถามหลายๆคนอาจจะบอกว่า เอ้ย มันก็คล้ายๆกันกับ อ่า เนี่ยครับ คล้ายๆกันกับ search ตัวนี้ไหม ผมจะหา star dot jpg นะครับ jpg อ้าว star dot jpg enter ถามว่ามันเหมือนกันไหม มันก็คล้ายๆกัน แต่ถามว่าไอ้ตัวนี้มันดีกว่ายังไง มันดีกว่าตรงที่ คุณสามารถที่จะ พวกตรงนี้ผมต้องบอกไหมอะผมไม่ขอแนะนำแล้วกันเนาะ คุณจะไปลองดูแล้วกัน พวกตั้งค่าอะไรอื่นๆพวกเนี้ย เพราะว่าจริงๆมันไม่ต้องอะไรเลย คุณอยากได้ไฟล์อะไร คุณพิมพ์เข้าไปในเนี้ย สมมุติว่าผมพิมพ์เป็นภาษาไทยหรือยัง การ อ่า นี่เนาะ เอฟ หนึ่ง อ้าว ผมต้องใช้เป็น Control สาม อ้าว Control สองนี่ Control สอง ก็คือการใช้งาน เนี่ยครับ ผมจะหาไฟล์เมื่อวานที่ผมสร้างก็คือการใช้งานดีกูเก็บข้อมูลออนไลน์ฟรี เห็นไหมครับ ผมพิมพ์แค่คำว่าการใช้งาน มันก็ขึ้นมาให้ผมเลือกเพียบเลย มันก็มีทั้งการใช้งานแบบส่วนตัวของ เอวองเบราว์เซอร์ แล้วก็การใช้งานเป้ลักษณะต่างๆ มีด้วยกันทั้งสามไฟล์อยู่สามที่กันเลยทีเดียวเชียว การใช้งานนี่ครับ ก็จะมีทั้งเป็น shortcut หรือว่าเป็นอะไร คุณสามารถที่จะให้มันเรียงลำดับได้ไซส์เห็นไหมครับ คุณเรียงได้ทุกอย่าง path ก็คือคุณเรียงได้ตั้งแต่ A ถึง Z เรียงตามตัวอักษรกันเลยทีเดียวเชียว หรือว่าจะเป็นชื่อเป็น name นั่นเอง นี่ครับ เห็นไหมครับ เพียงแค่คุณจำได้คร่าวๆว่าคุณใช้ชื่อไฟล์ว่าอะไร คุณก็จะสามารถค้นหามันได้อย่างง่ายดาย เพราะฉะนั้นก็คือถ้าลองคุณใช้ตัวนี้แล้วก็รับรองเลยว่า ต่อให้คุณเก็บไฟล์ไว้ลึกขนาดไหน สมมติว่าผมจะหาหนังสักเรื่องหนึ่ง ผมก็พิมพ์ไปเลยว่า star dot m เอ็ม พี โฟร์ เนี่ยมันก็จะขึ้นมาเพียบเลยครับ star dot เอ็ม พี โฟร์ ก็คือมันขึ้นมาหมดเลย เพราะฉะนั้นก็คือคุณ คุณสามารถที่จะเอาไปประยุกต์หายังไงก็ได้ เพียงแค่คุณจำชื่อไฟล์ได้คร่าวๆแค่นั้นเอง สมมุติว่าคุณจะ ตั้งชื่อแบบพิลึกกึกกือเลยว่าอะไรดี เสียมอ้าวแม่ เสียมมันไม่พิลึกเท่าไหร่นี่หว่า เนี่ยครับ ผมพิมพ์ไปฟุบมันไม่มีคำว่าเสียม มันมีกำจัดสิวเสี้ยนกำจัดสิวเสี้ยนคืออะไร เนี่ยครับก็คือแค่คุณพิมพ์ยังไม่เต็มเลย มันก็สามารถที่หา เนี่ยครับถ้าลองคุณหาอย่างนี้ก็แสดงว่าคำว่าเสี้ยมมันไม่มีแล้ว แสดงว่าผมไม่ได้โหลดเพลงของอ่า ใครนะ มานั่นแหละครับ โอเค ก็คงจะรู้กันไปเนาะว่า everything หรือว่า everything search engine มันสามารถที่จะทำอะไรได้บ้าง คำว่า search engine มันเหมือนกับคือหาออนไลน์เลยจริงๆ มันไม่ได้หาออนไลน์ อันนี้มันหาเฉพาะในเครื่องของคุณเท่านั้น โอเค ก็นี่แหละครับ อ้อ หากคุณปิดนะครับ มันก็จะมาซ่อนอยู่ที่ taskbar ตรงนี้ นี่ครับ ก็คือ นี่ครับ อ่า ผมขอขยับออก อันนี้เป็นโปรแกรมที่ผมใช้ record นี่ครับ เป็นตัวนี้ครับ everything คุณ double click ขึ้นมา เนี่ยครับ มันก็จะกลับมาแล้ว เห็นไหมครับว่ามันค่อนข้างที่จะเอา ค่อนข้างที่จะง่าย โอเค ก็คงจะหมดปัญหา ส่วนแบบใครที่จะโหลดก็อย่างที่ผมบอกตั้งแต่ต้นเนาะ ผมทิ้งไว้ให้ใต้คลิปแล้ว เรียกกันได้ว่าง่ายๆ สั้นๆ ได้ใจความ อันนี้ผมคงไม่พล่ามไปให้เยอะอ้อ ผมจะพูดเรื่องอะไรอะ สำหรับปีใหม่ที่ใกล้จะถึงเข้ามานะครับ บางทีผม อาจจะทำคลิปแบบ วันละสองคลิปก็ได้ เพราะว่าช่วงนั้นผมน่าจะมีเวลาเยอะ ตั้งแต่วันที่สามสิบเอ็ด หนึ่ง สอง สาม สี่ ผมอาจจะออกวันละสองคลิปเลยก็ได้ หรือว่าใครที่มีปัญหาสงสัยเกี่ยวกับอะไรก็ถามกันมาได้ครับ ที่ข้างล่าง ไม่จำเป็นที่จะต้องกด subscribe กด อ่า อะไรก็ได้ ถามไว้เลย ไม่รู้ว่าคุณจะเป็นใครอะไรยังไง ถ้าเราไม่ผิดกฎหมายผมตอบให้ทุกเรื่อง โอเค สำหรับ เรื่อง ของการค้นหาไฟล์ในคอม ก็คงจะมีเพียงเท่านี้ ใครที่ ต้องการ ให้ผมรีวิวอะไรก็ลองถามๆกันมา เพราะว่าช่วงนี้บางทีผมก็สมองตันไม่แน่ใจว่าจะนำเสนอเกี่ยวกับเรื่องอะไร เพราะว่าบางทีเสนอไปก็อาจจะไม่ถูกใจใครหลายๆคน แต่ก็ไม่มีคนมาบ่นมาด่าผมเท่าไหร่ มีแต่คนให้กำลังใจเท่านั้น โอเค ก็ ครับ ก็อยากให้เพื่อนๆ พี่ๆ หลายๆ คนที่ ไม่ว่าจะมีความรู้หรือว่าอยากรู้เรื่องคอมพิวเตอร์อะไรอย่างเงี้ยก็ถามกันมาได้ แต่ไม่ต้องถามเรื่องการแฮกระบบการ เอฟ ห้า การอะไรพวกนั้นก็ได้นะ บางทีมันสุ่มเสี่ยงในช่วงนี้ แต่ถ้าเราจะถามจริงๆก็จริงๆผมเคยทำไว้ ชีวิตพูดออกมาทำไมเนี่ย จริงๆก็คือไอ้พวกนี้มันถือว่ามันเป็น มันเป็นความรู้ทั่วๆไปใครๆก็สามารถที่จะอันนี้ได้ แต่ว่า มันเป็นเทคนิคของการหลบซ่อนนั่นเอง อ่า แต่อย่าถามผมนะว่า เคสที่มันไม่มีซีดีแล้วเขาเอาซีดีมาไว้ทำอะไร อันนั้นผมก็ไม่รู้เหมือนกัน อย่ามาถามผมเลย ผมไม่รู้จริงๆ โอเค bye bye พูดมาเยอะแล้ว หนีได้ละ
พล่ามนานเกินไปแล้วเขาจะเบื่อเอา
โผล่มาไงเนี่ย โว้